มีมตินะครับให้ในส่วน หน่วยงานที่มี หน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยภายใน ของประเทศนะก็คือ ตำรวจคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติและก็ฝ่ายปกครองนะครับซึ่งกระทรวงมหาดไทยนะครับ ในการที่จะเข้ามาช่วยดูหน้าที่ นะครับแต่ที่ปรากฏในข่าวบางครั้งก็มองว่าเหมือนกับเป็นเพิ่มหน้าที่ให้กับตำรวจ หรือเพิ่มหน้าที่ให้ปกครองจริงไม่ใช่นะครับเป็นหน้าที่หลักอยู่แล้วนะครับในการดูแล นะครับที่ดูแลเรื่องการรักษาความ สงบเรียบร้อยในการทำงานเป็นมิติ ส่วนในเรื่องการอยู่เวรนะครับก็เมื่อมติครม.มีมติแล้วปรากฏมากล่าวแล้วนะครับคุณครู ก็ ไม่มีความผิดแล้วครับการไม่อยู่เวร นะครับ
ก็ว่ามันควรจะยกเลิกตั้งนานแล้ว ยกเลิกการอยู่เวรนะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ คณะครูก็จะมีความสุขนะครับว่าไม่ต้องกังวลในการที่จะมา อยู่แล้วเอาชีวิต มาอยู่บนความเสี่ยงนะครับ การมาอยู่เวรของคุณครู คุณครูทำได้ครับ คุณครูมาอยู่ได้ มันไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาที่มันเกิดในสังคมปัจจุบันคือมาแล้วจะปลอดภัยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าในทุกชุมชนก็จะ ว่าด้วยเรื่องยาเสพติดมันก็มี วัยรุ่นที่ติดยาค่อนข้างเยอะ คนติดยาเนาะจะไปเอา ชีวิตไปฝากพี่ฝากให้กับเขาไม่ได้เราต้องป้องกันไว้ก่อนครับ
กลัวมีความกังวลแล้วซึ่งแบบยิ่งเหตุมาเกิดอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าความปลอดภัยของเราอยู่ตรงไหน ด้วยความว่าชีวิตเราสำคัญกว่าแบบ ทรัพย์สินอะไรเงี้ยทรัพย์สินราชการก็สำคัญนะคะ <laughs> ไม่ใช่ไหมคะคือด้วยหน้าที่เราต้องมาด้วยความรับผิดชอบเราต้องมาดูแลแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ผู้ใหญ่เบื้องบนเนี่ยเห็นความสำคัญของคุณครูที่อยู่ในต่างจังหวัดแล้วที่มีบริบทโรงเรียนคล้ายๆโรงเรียนเรา
เหตุการณ์ที่อัชราพรยศบุญ ครูโรงเรียนบ้านโป่งเกลือ ตำบลดอนลาน อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ถูกนิรันดร์จันตนาเขตทำลายร่างกายหวังข่มขืน จนได้รับบาดเจ็บสาหัส นำมาซึ่งการยกเลิกมติครม.ที่ทำให้คุณครูต้องอยู่เวรยามในโรงเรียน แต่ก่อนที่คณะรัฐมนตรีผู้บริหารประเทศจะเล็งเห็นถึงปัญหา ก็เกือบทำให้ชีวิตครูทั้งคนต้องเกือบถูกย่ำยี ครอบครัวของครูอัชราพรเปิดเผยว่ายังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและตอนนี้อาการของครูยังคงหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อาการ ดีขึ้นแล้วค่ะ ก็เหลือแค่เจ็บตรงที่ ซี่โครงค่ะ ก็ตอนนี้ก็พยายามคุยไปเรื่องเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแล้ว เพื่อให้เขาสบายใจขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
แกยังมีอาการหวาดกลัวอยู่ไหม
ก็มีอยู่
ครูเชียงรายเนี่ยได้มีการเรียกร้อง ให้มีการจ้างภารโรง เข้ามาดูแลใหม่ก็ต้องเป็นภารโรงผู้ชาย
พี่ไม่ได้ทำงานในส่วนของตรงนี้เนาะแต่พี่ก็คิดว่าก็น่าจะดีขึ้นนะคะ
การเป็น “แม่พิมพ์ของชาติ” ทุกวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่การเตรียมเรื่องการเรียนการสอนให้กับนักเรียนเท่านั้น แต่คุณครูต้องอยู่เวรทั้งภายในโรงเรียน เวรวันธรรมดา เวรวันหยุด และวันปิดเทอมตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อดูแลรับผิดชอบทรัพย์สินของทางโรงเรียน จนลืมไปว่าคุณครูเองก็ต้องได้รับการคุ้มครองดูแลเช่นเดียวกัน บางโรงเรียนคุณครูต้องทำหน้าที่เป็นแม่ครัว คอยทำอาหารให้กับนักเรียน คอยทำความสะอาดโรงเรียน รวมไปถึงทำเอกสารต่างๆทางธุรการของโรงเรียน
เอาให้ไปเตะฝุ่นเล่น คือไม่ต้องสอนหนังสืออะแล้วพวกคุณทำอะไรกันอยู่ อันนี้คือความช่อฉนนะคะ
ครูนันทนาลำเทียนอดีตครูโรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆคือหนึ่งในนั้น
ในฐานะที่เป็นครูเนี่ยที่เราร่ำเรียนมาเนี่ยหมายความว่าเราอยากสอนหนังสือนะเราอยากสอนเด็กให้มีความรู้ โดยเฉพาะ ครูนาเนี่ยสอนเด็กพิการ มีความเชี่ยวชาญในด้านภาษามือก็คือสอนเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินเนี่ยอยากให้เขาอ่านออกเขียนได้ คือต้องการมุ่งเน้นเรื่องนี้เท่านั้นจริงๆ แต่พอมาทำงานถ้าครูเนี่ยได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่อื่นๆเนี่ยทำให้การสอนของครูเนี่ยลดถอยลงเลยนะ แล้วเหมือนอย่างกรณีของครูนาเองเนี่ยพอครูนาเป็นมีหน้าที่สอนใช่ไหมคะสอนอย่างเดียวเลย แล้วพอมาให้ครูนามาช่วยเป็นฝ่ายบุคคล แล้วมีมอบหมายงานขึ้นมาก็จะเกิดปัญหาแบบนี้ ทั้งที่ปัญหาเนี้ยครูนาไม่ได้มีเจตนาหรือไม่มีอะไรที่จะไป ทำให้มันเกิดความเสียหาย อย่างกรณีของครูนาเนี่ยเงินนอกราชการ ก็ยังถูกนำ มาสอบหาข้อเท็จจริงมาตั้งเป็นวินัยร้ายแรง หรืออย่างเงินในราชการอย่างเช่นยืมเงินทดลองราชการ ในหลักการแล้วก็คือเมื่อยืมเงินมาก็คือต้องคืน ถ้าไม่คืนเงินเหมือนเอามาใช้เนี่ยก็ต้องมีใบเสร็จรับเงิน ซึ่งในเคสของครูนาเองเหมือนเป็นครูธรรมดาพอขึ้นมาทำหน้าที่ช่วยแบบนี้ เราก็ได้เห็นว่าพอเราคืนเงินไปแล้วตามหลักฐานที่ปรากฏที่มีแต่เรายังกลับถูกตั้งข้อกล่าวหาว่าผิดวินัยอย่างร้ายแรง ในเรื่องไม่ชดใช้เงินยืม คือจะไปใช้ได้ยังไงล่ะคะ ในเมื่อยืมเงินผู้ให้ยืมคือโรงเรียน เรายืมเงินเพื่อกิจการของโรงเรียน แล้วเราก็มีใบเสร็จมาคืน แล้วเวลาทำเนี่ยอย่างเคสของครูนาเองเนี่ย คือมีคนช่วยทำนะคะ คือมีเจ้าหน้าที่มีครูบุคลากรเนี่ยในการช่วยทำใบเสร็จ หรือว่าหาเป็นคนตรวจรับเนี่ยทำให้เรียบร้อยก็ยังโดนคดี ถามว่าเป็นครูเนี่ยถ้าครูนาย้อนไปได้เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย คือไม่ต้องช่วยเหลืองานอะไรเลยทำหน้าที่สอนอย่างเดียว เพราะครูนามั่นใจในตัวเองว่ามีศักยภาพในการสอนเด็กหูหนวก ให้เขาพัฒนาทักษะชีวิตของเขาได้ มั่นใจ
เธอเล่าว่าก่อนหน้านี้เคยเป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนโสตศึกษาทำหน้าที่สอนนักเรียนผู้พิการทางการได้ยินและต้องทำหน้าที่ในการดูแลเรื่องเงินยืมทดลองในส่วนของเงินบำรุงการศึกษาเพื่อนำเงินไปบริหารกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียนแต่กลับมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับนักเรียนครูนันทนาจึงต้องนำเงินส่วนนี้สำรองจ่ายไปก่อน 30,000 บาทก่อนเคลียร์เงินและเอกสารในเวลาต่อมา แต่สพฐ.มองว่ามีพฤติการจงใจไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับการเบิกจ่ายเงินจึงถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงและให้ปลดออกจากราชการ
พอปลดออกจากราชการคุณาก็ ทำเรื่องอุทธรณ์ไปยังกคส.เขาเรียกว่ากคส.คณะกรรมการครูที่เกี่ยวดูแลเกี่ยวกับเรื่องกฎระเบียบอันนี้นะคะสำนักงานกคส.คุณอาก็ยื่นเรื่องไปก็ไม่เป็นผล2 เดือน 3 เดือนคือไม่มีผลไม่มีการตอบกลับใดๆก็มีผู้แนะนำว่าถ้าไม่มีตอบกลับคือไปศาลปกครองเลยไปฟ้องคุณอาก็เลยไปยื่นฟ้องที่ศาลปกครองเพื่อให้เพิกถอนคำสั่งปลดออกจากราชการแล้วเรียกคุณากลับเข้ารับราชการ ด้วยประเด็นตามข้อกฎหมายที่คุณาได้อ้างถึงในรายละเอียดคุณาก็ใช้เวลาเป็นปีนะคะตั้งแต่ปี 63อะค่ะมาจนถึงปี 66 ซึ่งศาลได้นัดฟังคำพิพากษาเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2566 คำพิพากษาจะชัดเจนเลยว่าตามข้อกฎหมายคือไม่ได้เป็นความถือว่าไม่เป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงอย่างเงินสวัสดิการเป็นเงินนอกราชการเป็นเงินกองทุนที่จัดตั้งขึ้นมา ส่วนเงินยืมทดลองราชการก็คือถ้าตรงไหนคืนแล้วมันไม่ครบก็สามารถที่จะเรียกคุณาเนี่ยเข้าไปเอาเงินตรงนี้มาคืนหรือหาใบเสร็จหรืออะไรให้มันมาเคลียร์ได้ เป็นลักษณะแบบนั้นค่ะแล้วส่วนประเด็นเรื่องทะเลาะวิวาทนั่นน่ะหลุดไปเลย คือไม่มีในประเด็นเลยในการที่ปลดคุณา
ต่อมาครูนันทนาจึงฟ้องร้องต่อศาลปกครองโดยมองว่าการตั้งคณะกรรมการสอบสวนของสพฐ.ดำเนินการอย่างไม่เป็นธรรมจนสุดท้ายศาลปกครองกลางมีคำวินิจฉัยให้ครูนันทนาไม่มีความผิดและสามารถกลับเข้าไปเป็นครูได้ตามเดิมแต่สพฐ.ยื่นเรื่องอุทธรณ์จึงทำให้คดีนี้อยู่ระหว่างดำเนินการในชั้นศาล จากวันนั้นถึงวันนี้ทำให้ชีวิตครูคนหนึ่งที่เคยสามารถทำให้เด็กพิการหลายสิบหลายร้อยชีวิตกลับมาพูดได้ตามปกติแต่วันนี้เธอต้องกลายมาเป็นแม่ค้าร้านอาหารตามสั่งเพื่อหาเงินให้ได้ทุกทางมาดูแลครอบครัว ตัวจริงสนามข่าวพยายามติดต่อว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการสพฐ.เพื่อสอบถามถึงเรื่องทางออกภาระหน้าที่ครูและกรณีของครูนันทนาลำเทียนแต่เลขาธิการสพฐ.ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์โดยบอกแต่เพียงว่าได้กำหนดนโยบายลดภาระครูเพื่อให้คุณครูได้ทุ่มเวลาเพื่อการสอนอย่างเต็มที่ โดยเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติคืนอัตรานักการภารโรงกว่า 14,000 ตำแหน่งเพื่อให้ทุกโรงเรียนมีนักการภารโรงประจำ ส่วนเรื่องของครูนันทนาก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการชั้นศาล แท้จริงแล้วการยกเลิกครูเวรอาจทำไม่ได้จริง นั่นเพราะมติครม.เป็นเพียงกรอบนโยบายกว้างๆ ในทางปฏิบัติจึงต้องรอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกกฎหรือระเบียบมาตามหลัง เมื่อไม่มีครูเวรก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีคนมาเข้าเวรแทน เพราะการจ้างนักการภารโรงต้องใช้งบประมาณและต้องผ่านมติครม.เช่นเดียวกัน หากจะจัดจ้างบริษัทรปภ.หรือว่าองค์การทหารผ่านศึก หรือขอความร่วมมือชุมชน ล้วนมีค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกัน ดังนั้นการยกเลิกครูเวรจึงยังไม่หมดเวร